เอาเลยครับ รอบนี้ เราจะมาเอายิ้มอะไรอยู่ ก็เลยสงสัยพี่วีร้องทำไมหรืออะไรหรือว่า
ไม่อยากรู้ว่า
ยิ้มทำไม
เมื่อกี้ทุกคนเห็นแววตาของเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ อยากรู้ว่าใครให้เฮียเขาถอดเสื้อนะฮะใส่เสื้อกล้าม
และนะ
คือต้องบอกว่า นี่ขนาดจัดในฮอลนะฮะยังร้อนขนาดนี้นี่ถ้าเกิดจัดข้างนอกจะร้อนขนาดไหนแล้วมาเห็นเฮียเขาใส่เสื้อกล้ามอีกโอ้โห
ใครมันจะไม่อดใจไหว
ใช่
ใช่ไหม
แต่ยังไงก็ตามก็คือขอบคุณแฟนๆที่แบบว่า
นะฮะ
มากันอยู่ในฮอลแล้วก็ข้างนอกฮอลหรือแบบที่ไหนก็ตามนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าต่อสู้กันมาพวกเราก็ตั้งตารอทุกคนเช่นกันครับ
ครับผมปรบมือให้กับอาโปหน่อยครับ เอาละครับ เรามาทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับที่วันนี้ ตั้งใจที่จะมาร่วมบุญกับเราสักหน่อยแล้วกันเนาะ เชิญอาโปถือไว้ได้เลยเราจะประมูลนะครับรวดเดียวพร้อมกันเสื้อวอร์ม2ตัวพร้อมลายเซ็นเอ้ย ไมค์เขาไม่มาแล้วมีลายเซ็นเขาไหมฮะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่ช่วยโชว์ให้หน่อยนะฮะว่ามีลายเซ็นเขาหรือเปล่าฮะ นี่เหรอ นี่อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวให้อาโปถือเลยนะครับโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราประมูลพร้อมกัน จะเป็นเสื้อที่มีลายเซ็นของไมค์ด้วยแล้วก็เสื้อที่มีลายเซ็นของอาโปด้วยนะครับผมตัวนี้ นะเดี๋ยวพวนของอาโปนิดนึง
นี่ครับลายเซ็นของ น้องโป
เฮ้ยของคุณเหมือนมีการเล่นเงานิดนึงมีการแบบใช่ไหม
ใช่ผมอยากให้มันแบบว่า
มีมิติ
มีทุกๆความรู้สึกทั้งสีทองแล้วก็สีเงินอยู่ในนี้ ผมเขียนวันที่ไว้ด้วย ครับ
สวยมากสวยมากโอเคครับสำหรับการประมูลตรงนี้นะครับวีย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม รายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับผมนำไปบริจาคให้กับพริบตาคลินิก มูลนิธิสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV อย่ากรี๊ดสิบางทีฉันก็ตกใจนึกว่าอยู่ๆจะยิงสัญญาณอะไรขึ้นมาให้ฉันได้ตกใจอีกโอเคมา เริ่มต้นเดี๋ยวให้อาโปให้สัญญาณหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าใครอยากประมูลให้ยกมือขึ้นถ้าอาโปพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยครับ
นี่คือความรู้สึก ของการประมูลครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ
ครับผม
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะมาประมูลไปพร้อมกันครับผมถ้า
ใช่
ใครยกมือก็คือพร้อมประมูลนะฮะโอเค3
ถูกต้อง
2 1
อะไร ตรงนู้นเหรอเร็วสุดเหรอเท่าไหร่สองอะไร
เท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ยินคืออะไรนะ
200,000โอ้
โอ้โห สุด
แป๊บหนึ่ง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 200,000เมื่อกี้นี้ที่ผ่านมาโปครับเราประมูลกันในนี้เนี่ยปรากฏว่าทางด้านนอกของฮอลเนี่ยนะ ใจเขาอยากร่วมบุญกับเราด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะเราได้ส่งทีมงานไปประจำการด้านนอก
ครับ
เพื่อที่จะวอบอกเข้ามาว่าใครไฟท์และอยากจะร่วมบุญกับการบริจาคครั้งนี้ให้มากกว่านั้นอีกไหมดังนั้นรอบนี้นอกฮอครับสู้ๆนะ จาก 200,000 ครับอาโปขอสัญญาอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
ประทับใจมากขอบอกรักคนเมื่อกี้ก่อนว่าคุณคือคนที่ งดงามแล้วก็ มีจิตใจที่สวยงามมากขอบคุณมากๆขอบคุณแทนคนผู้ป่วยที่มีไวรัส HIV นะครับขอบคุณมาก
ครับผม
แล้วก็ทีนี้เราต่อไปที่ถึง แฟนๆข้างนอกบ้าง มาพร้อมนะฮะทุกคน 3 2 1 ครับ
ด้านซ้ายค่ะ
ว่าไงครับเสื้อแดงครับ
เท่าไหร่คะ อะไร
220,000มีใครมากกว่านี้ครับ 220,000ทางด้านนู้น ชูมือขึ้นมานะมองไม่เห็นนะ ตรงนู้น250,000ครับ
ว้าว
ตรงไหนต่อครับต่อไหมฮะ250,000มาต่อได้เลยครับต่อได้เลย ระหว่างนี้อโปครับอยากจะบอกอะไรกับเรียกว่าในเมื่อเราอยู่ในการบริจาคเนาะอยากจะบอกอะไรหรือส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วย HIV กันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเชื่อว่าเขาต้องพบเจอกับประสบการณ์ที่เราอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรบ้างนึกออกไหม
คือต้องบอกว่า อะไรครับ200,000
260,000 260,000
260,000 260,000ก็อยากจะบอกว่าผู้ป่วย
โอเคทางด้านนู้น
HIV อ่ะ จริงๆแล้วคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน คือเขาอ่ะไม่ได้อยากเป็นหรอก
ครับ
แต่ว่ามันดันเกิดขึ้นกับเขาซึ่ง มูลนิธิ พริบตาเนี่ยที่เรา
ครับผม
cooperate กับเขาเนี่ย
ครับ
เราก็จะนำเงินทั้งหมดแบบที่ไม่หักเลยเนี่ยไปช่วยมูลนิธินี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีไวรัสตัวนี้ HIV ก็สามารถเข้าไปที่นี่ได้เลยแล้วเขาจะจัดยาให้ทุกๆเดือนเขาดูแลเป็นอย่างดีโดยที่แบบว่า
ครับ ครับ
เขาไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยคนที่รับไปซึ่งจริงๆแล้ว
ว้าว
คนที่มีเชื้อ HIV อ่ะ เขาแค่รับยาแล้วเขาใช้ชีวิตได้ปกติเลย
นะ หลังจากนั้นอาจจะมีงานวิจัย
ครับ
มีนวัตกรรมต่างๆออกมาจากมูลนิธิพริบตา
ครับ
ออกมาอีกก็ได้
ได้ครับ
จากเงินที่เราระดมทุนเพื่อไปช่วยเหลือเขาเนาะ
ครับ ซึ่งก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งโปแล้วก็ Be On Cloud คือเราจะพูดเรื่องนี้กันเบื้องหลังเสมอว่าเราอยากทำอะไรเพื่อ สังคมเพื่อโลก
ครับ
เราอยากให้คือเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนเขามีความสุขอะแล้วเขามีความสุขกันเยอะๆอะโลกมันจะน่าอยู่ แล้วแบบว่าดีใจมากที่วันนี้ได้ทำบุญร่วมไปพร้อมกับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณจากใจมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรามาทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ไปมากขึ้นด้วยกันดีกว่าเนาะโอเคจากเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ 260,000 บาทครับ 260,000 บาทครับถ้าต้องการประมูลนะครับยกมือคุณขึ้นมาครับผม 260,000 บาทครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับรางวัลการประมูลนะครับก็จะเป็นเสื้อวอร์มพร้อมลายเซ็น ของทั้งอาโป และมายภาคภูมินะครับ คุณผู้ชมครับ 300,000 บาทครับ
ว้าว
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณแทนผู้ป่วย HIV ด้วยนะครับผมทุกคนเลยนะครับอ่ะ 300,000 บาทครับถ้าใครคิดว่าคุณอยากจะร่วมบุญครั้งนี้ไปพร้อมกับ KinnPorsche The Series นะครับผมยกมือคุณขึ้นมาครับ 300,000 บาทครับตอนนี้ ด้านนอกเหรอ 310,000 บาทด้านนอกหอสู้ตาย
ว้า ว
ขอบคุณครับ
ด้านนอกหอสู้ตายครับ 310,000 บาทครับตอนนี้ 310,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ 310,000 บาท ครั้งที่สองครับ และ
330,000 บาทครับผม
330,000 บาท
สุด
ตอนนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ยอด
ก็
ครับผมรู้สึกดีไหมตอนนี้
ผมรู้สึกเรียกว่าท่วมท้นมาก
มันอธิบายไม่ถูกไง
ใช่เพราะว่า
แบบ
ทุกๆครั้งแบบ ตั้งแต่แบบ KinnPorsche launch ออกไปเงี้ยแล้วแบบว่าเล่นคอนเสิร์ตจนกระทั่งมาวันนี้ได้เจอทุกคน รู้สึกว่าแบบมันท่วมท้นมากรู้สึกว่าเราส่งต่อความรักกันไปมาแต่ครั้งนี้คือเราส่งต่อความรักกันไปแบบเป็นรูปธรรมมากกว่าครั้งอื่น
ครับผม
รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจแทนทุกๆคนด้วยครับ
ครับผม
ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะ
สุดยอดครับอาโปและตอนนี้ด้านนอกสู้ตายครับผมตอนนี้
ครับ ครับ
340,000 บาทจากข้างนอกครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ไมค์เขาดูอยู่เขาจะรู้สึกยังไงบ้างเหมือนกันเนาะ
ผมว่าเขาดูอยู่
อาโปใกล้ชิดกับเขามากๆนะโปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคิดว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกดีขนาดไหนอะ
ใช่ ถ้าเกิดพูดจากตอนที่คุ้นเคยกันมานะผมว่า
ในมุมมองของเรา
เขาอาจจะนั่งน้ำตาซึมอยู่
น่ารักมาก
เพราะเขาเป็นคนที่แบบมักจะเก็บความรู้สึก แล้วพอเขาอยู่บ้านเขาเห็นแบบแววตาแฟนๆเห็นความตั้งใจแฟนรวมถึงวันนี้แบบทุกคนแบบ แบ่งสิ่งที่ตัวเองมีให้กับแบบคนอื่นๆอีกอ่ะผมว่าเขาประทับใจมาก
นะครับผม ทีหนึ่งดีกว่าส่งกำลังใจไปให้ใหม่ภาคภูมิหนึ่งทีได้ไหม โอเคครับ 340,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
340,000 บาท ครั้งที่สองครับ
530,000 บาทครับ
สุด
เดี๋ยว เป็นการสื่อสารที่มันอาจจะยากสักนิดนึงนะฮะเราอยู่กันไกลมากๆครับผมดังนั้นเนี่ยขออนุญาตแก้ไขนิดหนึ่งอัปเดตตอนนี้ใครสู้ต่อต้องสู้แล้วนะเพราะว่า ประมูลอยู่ที่ 350,000 บาทครับผมตอนนี้ เอาล่ะ 350,000 บาทครับผม ถ้าสู้ต้องบอกมาแล้วนะฮะตอนนี้ 350,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
350,000 บาท ครั้งที่สองครับ
ข้างนอกว่าไงข้างนอกฮอล แก้ตัวไม่ได้แล้วนะ 350,000 บาทปรบมือให้กับคุณพี่ท่านนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับร่วมบุญกันนะฮะกับ Be On Cloud กับ KinnPorsche The Series นะครับผมในการ